สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอห์นประจำวันที่ สิบสาม ธันวาคม พระธรรมวิวรณ์บทที่ สี่ เราจะเห็นได้ว่าบทที่ สี่ นั้นพูดและเห็นภาพแห่งการนมัสการบนสวรรค์ยอห์นได้เห็นว่าประตูได้เปิดออกและเขาได้รับคำเชื้อเชิญให้เข้าไปดูเห็นบัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่โออาตรากาผู้อาวุโส ยี่สิบสี่ คนพร้อมกับมงกุฎสวยงามและสัตว์ที่เปล่งเสียงบริสุทธิ์บริสุทธิ์องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดผู้เคยเป็นอยู่ผู้ทรงเป็นอยู่และผู้ที่จะเสด็จมาเมื่อเสียงการนมัสการดังขึ้นผู้อาวุโสและคนมากมายได้คุกเข่าลงถอดมงกุฎหรือความยิ่งใหญ่หรือความเป็นตัวตนของเราลงจดจ่อนมัสการพระเจ้าและท้ายข้อที่บทที่สี่ข้อที่สิบเอ็ดบอกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์ทรงสมควรที่จะได้รับพระสิริพระเกียรติและฤทธานุภาพเพราะว่าพระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่งสรรพสิ่งก็ดำรงอยู่และถูกสร้างขึ้นตามพระประสงค์ของพระองค์ให้เราดำเนินชีวิตอยู่ด้วยการนมัสการพระเจ้าในบนโลกนี้และพร้อมที่จะไปนมัสการพระองค์บนสวรรค์นั่นคือหนึ่งนาทีสวัสดีครับ